คุณผู้ชมมานี่ครับไปนี่เลยครับเข้านี่เลยครับ
ได้เลยครับ
ไปเลยครับต้องครับมาครับ
วันนี้คุณตั้มมาเยี่ยมต้อง
โอ้โห
อลังการเลย
โอ้โหดูครับดูครับ
ก็จะเป็น เนื้อผงโลหะก็จะแยกเป็นหล่อก็หล่อ
ครับ
ปั๊มก็ปั๊มผงก็ผงเพื่อให้ว่าถ้าใครมาศึกษาแต่ว่าวันนี้ <laughs> ต้องสารภาพว่าแอบจัดอย่างดีเพราะปกติผมจะเป็นคนนิสัยรก
ครบเลย โอ้
วางของรกกว่านี้แต่ว่าวันนี้จัดให้เรียบร้อยเพื่อว่าจะได้
ครับ
ดูได้อย่างงามตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ รวมเลยนะนี่พระเนื้อผงนะครับส่วนถ้าหล่อเนี่ย
ใช่ครับ หล่อในชุดหล่อ
หล่อจะมาทางนี้หล่อจะมาทางนี้
หล่อ จะทางนี้นะครับ
ครับ
ได้ครับ
หล่อจะทั้งสี่คนเลย
ทั้งสี่คนนะ
ทั้ง F4 เลยครับ
F4 โอ้ยพี่นะไม่เอาเราไม่พูด F4 แล้ว
เดี๋ยวเขารู้เป็น boomer
วงบัส วงบัสโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่เป็น ครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งที่มาที่หลวงปู่ดูชาแนลหรือว่าศูนย์พระเครื่องหลวงปู่ดูซอยสายลมเนี่ย
ครับครับ
โอ้โหวันนี้เรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็มใส่พี่ธนะขนมาให้ดูวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลง
หยิบมาขนมาหมดเลยครับ
detail กันแบบ
ใช่
ทุกองค์นะเราให้ดูประมาณนึงเดี๋ยวผมก็จะไฮไลท์แล้วก็ให้เห็นกันแต่นี่คือโอ้โห อย่างที่บอกครับว่ามาที่นี่เนี่ย จะได้ศึกษา
ศึกษา แล้วบรรยากาศต้องสนุกต้องสนุก
และส่ง
สบายสนุกตลกเฮฮาไม่มีว่าเครียดต้องซื้อต้องขายไม่มีครับ
ครับ แบบนี้เลยเห็นในคลิปนี้ยังไงเนี่ยมาส่วนตัวก็เป็นอย่างนั้น
ของจริงก็อย่างนั้น